วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวกาวนะครับสำหรับใช้งานทั่วไปกับกาวที่ใช้ในงานไม้โดยเฉพาะกันบ้างนะครับซึ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นกาวจาก Elmer's นะซึ่งก็เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับและก็เป็นกาวที่ยอดนิยมใช้กันมากๆในฝั่งอเมริกาอีกด้วยโดยมันจะมีข้อดีแล้วก็แตกต่างจากกาวลาเท็กซ์ธรรมดาในบ้านเรายังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ โดย Elmer's ก็เป็นบริษัทในอเมริกานะครับที่มีสายผลิตภัณฑ์ในเรื่องของกาวและก็งานฝีมือนะครับหรือว่าการซ่อมแซมภายในบ้านนะซึ่งโดยบริษัทเขาก็ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อปีพศสองสี่เก้าศูนย์แล้วนะครับหรือว่าประมาณเจ็ดสิบหกปีที่แล้วนะก็ถือว่านานเหมือนกันซึ่งเขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะโดยปัจจุบันกาว Elmer's ก็เป็นกาวสังเคราะห์ที่มีฐานเป็น พี วี เอ นะครับหรือที่เรียกกันว่า Polyvinyl Acetate นั่นเองเป็นกาวที่มีคุณภาพสูงโดยปัจจุบันก็มีสองสูตรนะคือสูตรดั้งเดิมกับสูตรกันน้ำนั่นเองสำหรับใช้ภายนอกนะครับหรือว่าทนแดดทนความชื้นทนเชื้อรากันน้ำได้ดีสำหรับกาว Elmer's นะครับที่เอานำมาให้ชมก็จะมีสามแบบก็จะเป็นตัวกาวลาเท็กซ์ที่มีเนื้อครีมเป็นสีขาวนะครับก็คือเหมือนกาวที่เราใช้ทั่วไปเลย แต่นี้ก็เป็นของแบรนด์ Elmer's ซึ่งมีราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับเป็นตัวที่มีราคาถูกสุด ทั้งสามตัวนี้ละข้อดีของตัวนี้ก็คือมันเป็นกาวอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้ทั่วไปเลยเหมาะสำหรับงานฝีมือครับเช่นพวกงานติดกระดาษงานติดลังแม้กระทั่งงานไม้ก็ได้เช่นกันก็คือเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้ซ่อมแซมภายในบ้านก็ได้เช่นกันก็อารมณ์เหมือนกาวลาเท็กซ์ทั่วไปเลยเนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะประมาณนี้เลยส่วนตัวต่อมานะครับนั่นคือกาวสำหรับทาไม้ใช้ภายในนะตัวนี้เป็นกาวที่มีส่วนผสมของ พี วี เอ ด้วยนะครับหรือว่า Polyvinyl Acetate ซึ่งก็เป็นส่วนผสมยอดนิยมที่ใช้กาวคุณภาพสูงกันเลยนะ ซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือมันแห้งเร็วมากนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็สามารถใช้งานต่อได้แล้วสามารถทำงานต่อได้แล้วนะแต่ข้อเสียคือเวลาเราผิดพลาดแล้วจะแกะออกยากมากนะครับเพราะมันแข็ง แต่กาวลาเท็กซ์นะครับแห้งช้าหน่อยก็คือเวลาเราทำงานผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจเราสามารถแกะออกก็ยังพอแกะได้อยู่นะครับแต่ตัวนี้คือไม่ได้เลย ถ้าเลยสามสิบนาทีไปนี่แบบติดแน่นมากนะครับสำหรับตัวนี้นะก็เหมาะสำหรับงานไม้ทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นงานไม้สนไม้อ่อนไม้แข็งนะครับหรือไม้ที่มีรูพรุนซ่อมแซมอะไรต่างๆได้หมดเลยตัวนี้ก็เป็นสูตรยอดนิยมสำหรับใครที่ต้องการทำงานไม้จริงจังเลยคือตัวนี้เลยตัวเนื้อกาวนะครับสีก็ออกเป็นสีครีมๆแบบนี้เลยตัวเนื้อกาวก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับกาวลาเท็กซ์ตัวสีขาวเลยแต่ว่าสีจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีความหนืดความเหนียวมากกว่าเล็กน้อยนะประมาณนี้ เห็นไหมสีก็เป็นสีครีม ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นกาวสำหรับทาไม้นะสำหรับใช้ภายนอกก็คือเป็นกาวรุ่นแม็กข้อดีสำหรับตัวนี้คือเนื่องจากมันเป็นสูตรใช้ภายนอกครับนั่นก็คือมันสามารถกันความชื้นได้ทนความร้อนได้ดีซึ่งเนื้อกาวก็จะแตกต่างจากสองตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นไหมฮะตัวเนื้อกาวผมรู้สึกว่ามันอารมณ์เหมือนพวกแป้งฝุ่นนะครับที่ผสมน้ำนะก็แบบนี้เลยหรือว่าอีพ็อกซี่ต่างๆครับมันจะมีเป็นเม็ดๆเล็กๆอยู่นะครับเนื่องจากตัวนี้เขาผสมตัวเส้นใยไม้เนื้อจีนเข้าไปด้วยซึ่งมันก็จะช่วยให้เราเวลาขัดหรือว่าทำสีอะไรต่างๆมันสามารถทำได้ง่ายนะครับมันสามารถทาสีทับได้เลยหรือว่าเวลาขัดเราก็สามารถขัดออกได้ง่ายนะสำหรับตัวรุ่นแม็กตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใช้ภายนอกนะใครที่เน้นต้องการงานภายนอกต้องการทนความชื้นทนเชื้อราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเพราะบางทีเราใช้เป็นกาวสำหรับใช้ภายในเอาเอาไปทาภายนอกเวลามันโดนความชื้นหนักๆแล้วกาวมันจะอ่อนตัวนะครับก็คือไม้จะหลุดออกจากกันแต่ตัวนี้หมดปัญหา มาดูกันว่าทำไมเราต้องใช้กาวลาเท็กซ์ของ Elmer's กันบ้างนะครับถ้าเทียบกับกาวลาเท็กซ์ที่เราใช้กันทั่วไปเลยก็คือมันมีข้อแตกต่างอยู่หลักๆประมาณสี่ข้อนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวนี้มันจะแห้งเร็วกว่ามากมันติดได้แน่นมากซึ่งเวลาเราติดแล้วก็หักดูอย่างเงี้ยตัวกาวแทบจะไม่หลุดไม้หักแทนนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นมากๆของตัวกาวลาเท็กซ์ของ Elmer's โอเคครับเรามาดูระยะเวลาการแห้งกันบ้างนะครับอย่างที่บอกครับตัว Elmer's ตัวนี้ก็ใช้เวลาแห้งอยู่แค่สามสิบนาทีก็สามารถทำงานต่อได้แล้วถ้าเป็นกาวลาเท็กซ์ทั่วไปนะครับ จะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงมันถึงจะพอทำงานต่อได้เดี๋ยวเราลองทาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ดูกันบ้างนะครับว่าตัวไหนจะแห้งเร็วกว่ากันอันนี้เป็นกาวของ Elmer's สำหรับทาไม้โดยเฉพาะเลยนะ ส่วนนี้ก็เป็นกาว Elmer's เหมือนกันนะครับแต่เป็นกาวอเนกประสงค์นะใช้ได้หลากหลาย ส่วนนี้ก็ ลาเท็กซ์ทั่วไปเลย เป็นกาวลาเท็กซ์อเนกประสงค์เหมือนกัน เราจะใช้แคมจับไว้ทุกตัวเลยนะ อ่ะโอเคสุดท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นกาวของ Elmer's นะเป็นสูตรใช้ภายนอกนะครับ ตัวนี้มันก็จะทนน้ำได้นะครับกันเชื้อราได้เดี๋ยวเราจะ ทาไปพร้อมกันเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา test กันอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนจะทนน้ำได้ประมาณไหนนะครับ ทีนี้เนื้อครีมก็จะออกแบบ สีน้ำตาลนะตัวเนื้อกาวก็จะแปลกไปนะครับตัวนี้เนื้อกาวก็จะไม่เหมือนไอ้สองตัวที่แล้วนะครับสองสามตัวที่แล้วเนื้อกาวจะจะออกแบบหนืดๆหน่อยนะซึ่งตัวนี้เขาผสมตัวเส้นใยของเนื้อไม้จริงเข้าไปด้วยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่า เนื้อกาว จะคนละแบบกันเลยนะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นนะเนื้อกาวเขาจะแบบหนืดๆข้นไปเลย อ่ะประมาณนี้ อารมณ์เหมือนเนื้อเนื้อกาวอีพ็อกซี่เลยนะครับตัวเนี้ย ดูดิ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราทิ้งไว้นะครับว่าตัวไหนจะแห้งเร็วกว่ากันแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ประมาณสามสิบนาทีนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแถบนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวไหนแห้งกับเราบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองแกะดูกันนะครับทั้งหมดเลย โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นกาวของ Elmer's ทา ไม้ แน่นมากไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ เห็นไหม ส่วนนี้เป็นกาวอเนกประสงค์ นี่ก็แน่นเหมือนกัน นี่ไม่ขยับเขยื้อนส่วนนี้เป็นกาวลาเท็กซ์ทั่วไปอเนกประสงค์ นี่ก็แน่นเหมือนกัน ครับแต่เนื้อกาวยังแบบหนืดๆอยู่นะ ส่วนนี้นะครับเป็นกาวสูตรใช้ภายนอกนี่ก็แห้งแข็งโป๊กเลย ประมาณนี้ครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นอเนกประสงค์สีขาวๆก็จะแบบยังไม่แห้งนะ แต่ตัวนี้ของ Elmer's รู้สึกจะแห้งเร็วกว่านิดนึงประมาณนี้ส่วนกาวทาไม้แห้งเร็วมากนะครับคือสามารถทำงานต่อได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเราลองแกะกันเลยนะเริ่มจากตัวแรกกันเลยครับก็คือกาวลาเท็กซ์ทั่วไปเดี๋ยวดูว่ามันแกะได้ไหม ก็แน่นอยู่นะ โอเคครับ เห็นไหมเนื้อกาวด้านในยังไม่แห้งนะครับอันนี้เป็นกาวลาเท็กซ์นะยังแบบหนืดๆอยู่ ส่วนอันนี้กาวลาเท็กซ์ของ Elmer's นะครับ อืมก็บอกว่าติดแน่นมากครับ เนื้อกาวด้านในแห้งเลยนะสำหรับตัว กาวลาเท็กซ์ของ Elmer's นะครับที่เป็นกาวอเนกประสงค์นะครับ นี่เนื้อกาวแบบแห้งเลยส่วนนี้นะครับ นี่ก็เป็นกาวสำหรับทาไม้เลย เดี๋ยวเราลองแกะดูว่าแกะได้หรือเปล่านะ นี่ก็ยังแกะได้นะครับเนื้อเนื้อกาวแห้งสนิทเลยเห็นไหม เนื้อไม้ฉีกออกมานิดนึงนะครับ ส่วนนี้ ครับเป็นกาวใช้ภายนอกนะ อืมกาวใช้ภายนอกแบบติดแน่นมากครับดูดิ จากที่เราดูนะครับความแห้งเร็วแห้งช้านะของ Elmer's แห้งหมดเลยนะครับยกเว้นทั่วไปนะครับ นี่จะสังเกตเห็นว่าเนื้อกาวยังติดอยู่นะครับ ที่เห็นว่ามันยังแกะได้เพราะว่ามันเพิ่งติดไปแค่ครึ่งชั่วโมงนะยังติดแน่นขนาดนี้นะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องแบบข้ามวันไปเลยประมาณนี้ สองเลยก็คือสามารถทาสีทับได้ซึ่งในบางตัวมันจะมีเส้นใยของเนื้อไม้นะครับก็คือเส้นใยเนื้อไม้จริงๆเลยนะผสมเข้ากับเนื้อกาวซึ่งมันก็จะทำให้เวลาเราทาสีนะครับหรือว่าพ่นสีเข้าไปมันสามารถพ่นทับได้โดยที่ไม่เป็นด่างเป็นพลอยนะเรามาดูในเรื่องของการทาสีกันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บคราบกาวออกไม่หมดหรือว่าขัดออกไม่หมดอย่างเงี้ยเวลาทาสีทับไปแล้วมันจะเกิดรอยต่างอะไรไหมนะครับซึ่งปกติแล้วตัว Elmer's นะครับอย่างเช่นตัวนี้มันจะสามารถทาสีทับได้นะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองกันให้ชมทั้งหมดสี่อันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองทากาวแล้วก็รอแห้งนะเสร็จแล้วก็ทาสีทับกันดูว่าตัวไหนจะทำได้ดีประมาณไหน โอเคครับตอนนี้เราก็ทาเสร็จแล้วนะก็คือเราจะทาแบ่งครึ่งไว้นะเวลาเราทาสีก็จะได้เห็นถึงความต่างนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้เราก็จะรอให้มันแห้งนะครับทิ้งไว้ข้ามคืนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทาสีดูกันนะครับว่าตัวไหนจะทาสีได้ดีกว่ากันตอนนี้กาวก็แห้งกันหมดแล้วนะครับเราก็จะลองทาสีเลยนะครับเดี๋ยวดูความแตกต่างกันนะผมก็จะใช้ตัวเป็นสี แบ็คโอ๊ตแบบนี้ ดูกันที่ตัวแรกนะครับตัวนี้เป็นกาวสำหรับภายนอก ครับ ซึ่งผมจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะอันนี้คือทากาวฝั่งนี้คือยังไม่มีกาวนะครับก็คือเป็นไม้สดๆเลย เดี๋ยวลองเทียบกันว่าสีมันจะต่างกันไหมนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับต่อไปกาวภายใน อืมตัวนี้ผมทาแล้วผมรู้สึกว่ามันลื่นๆเลยนะมันไม่เหมือนกับตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันมีเส้นใยไม้จริงผสมอยู่นะครับถ้าทาอย่างเงี้ยมันอารมณ์เหมือนเรายังทาไม้อยู่อะเห็นไหมมันก็ยังติดแต่พออันเนี้ย มันไม่มีมันเป็นกาวล้วนแล้วคือดูดิมันจะลื่นแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเห็นไหม มันยังติดมันยังซึมอยู่นะครับแต่อันนี้คือเห็นไหม มันจะไม่ซึมเข้านะครับต่อมานะครับตัวนี้ก็เป็นของ Elmer's เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวอเนกประสงค์นะครับ อ่าอันนี้อารมณ์เดียวกันเลยครับสองตัวนี้คล้ายๆกันเลย มันจะไม่ซึมเข้าตัวเนื้อไม้นะครับ แต่ยังคงเหมือนว่ามันสีมันโดนแค่ผิวเคลือบเฉยๆอ่ะ มันสีมันจะไม่ค่อยเกาะนะครับส่วนนี้เป็นกาวอเนกประสงค์ทั่วไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมปาดออกดูเลยนะ อ่ะประมาณนี้นะครับถ้าเน้นนะครับอยากอยากจะทาสีทับกาวได้นะครับก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับก็คือตัว ใช้สำหรับภายนอกก็คือเป็นตัวกาวตัวแม็กนะครับเนื่องจากว่าตัวเนื้อกาวมันจะมีเส้นใยของเนื้อไม้อยู่นะครับบางจริงเวลาเราทาสีเห็นไหมสีมันยังคงเกาะอยู่นะครับแบบนี้ แต่พอเป็นพวกนี้คือมันเป็นเนื้อกาวฟิล์มกาวล้วนๆเห็นไหมฮะ นี่คือความต่างนะ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามองถึงความเป็นจริงเราคงไม่มาทากาวแบบนี้แล้วก็ทาสีใช่ไหมคือบางทีเราอาจจะต่อไม้หรือว่าทากาวแล้วขัดกาวออกไม่หมดอย่างเงี้ยฮะถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นด่างนะครับแต่อย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะเห็นไหม อ่าประมาณนี้นะครับ สามคือมันสามารถเช็ดออกได้ง่ายโดยที่เราใช้เพียงแค่ผ้าชุบน้ำแล้วก็ไปเช็ดได้เลยนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือมันสามารถป้องกันความชื้นป้องกันเชื้อราและอย่างทนความร้อนได้ด้วยมาดูประสิทธิภาพในการความชื้นกันบ้างนะครับอย่างที่บอกตัวนี้ก็เป็นตัวที่กันความชื้นได้ดีกันน้ำได้นะครับสำหรับใช้ภายนอกเลย ส่วนสองตัวนี้เป็นกาวสำหรับใช้ภายในนะมันจะไม่กันน้ำนะเวลาโดนน้ำก็ให้ตัวละลายได้นะฮะแต่เราจะลองทานะครับแล้วก็ลองทดสอบดูว่ามันกันน้ำได้ดีประมาณไหนนะครับทั้งสามตัวเลย ที่เหลือเราก็รอแห้งนะครับเดี๋ยวรอแห้งแบบข้ามคืนเลยนะแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าตัวไหนจะกันน้ำได้ดีประมาณไหนนี่เราก็จะเทสกันความชื้นนะเพราะว่าตัวของ Elmer's นะครับที่ใช้ภายนอกมันจะกันความชื้นหรือว่าความร้อนไอน้ำหรือว่าป้องกันเชื้อราต่างๆนะครับแต่เราจะเอาใส่ทั้งหมดสามรุ่นเลยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าความแตกต่างมันประมาณไหนนะครับ นี่ผมก็ต้มน้ำแบบนี้เลยนะ แช่ลงไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็จะทิ้งไปเรื่อยๆแล้วก็คอยมาดูว่าตัวไหนกันได้ดีกว่ากัน โอเคตอนนี้ก็ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะเดี๋ยวเราลองแกะดู แน่นเลยครับยังไม่มีตัวไหนลอกนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้อีกสักพัก โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านไปยี่สิบห้านาทีแล้วนะ ดูกัน ไอตัว ภายในนะครับ ลอกก่อนนะเห็นไหม หลุดลอกออกเลยชึบ ลอกที่ประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ ส่วนนี้เป็นกาวลาเท็กซ์ที่เราเป็นกาวอเนกประสงค์นะเดี๋ยว เปิดดู โอ้ยังไม่หลุดนะครับ ยังแน่นอยู่นะ ตัวใช้ภายนอก ยังแน่นแข็งแรงเหมือนเดิมครับโอเคเดี๋ยวเราจะรอกันอีกสักพักนะครับ อ่ะนี่ผมให้ดูตัวภายในนะเห็นไหมกาวลอกออกหมดแล้ว นะครับเนื่องจากโดนความชื้นความร้อนนะ ก็เลยหลุดประมาณนี้ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึง นี่เป็นตัวของทั่วไปนะครับ ยังแน่นอยู่เลยนะ แล้วก็สามารถเอาออกได้แล้วนะครับเห็นไหม ตัวเนื้อกาวก็ อ่อนตัวแล้ว ครับ แบบนี้ ส่วนนี้เป็นสูตร ใช้ภายนอกนะครับ โหยังแข็งอยู่เลยนะ ยังไม่ออกนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านไปแบบ สี่สิบห้าสิบนาทีแล้วนะตัวภายนอกนะครับก็ยังดูแบบยังไม่หลุดลอกเลย เห็นไหมอันนี้คือเนื้อกาวนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน เนื้อกาวนะครับอารมณ์จะเหมือนแบบ เป็นพวก กาวตะปูหรือว่ากาวซิลิโคนเลยนะมันจะไม่แบบอ่อนตัวเหมือนกาวที่สองตัวก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้คือสูตรใช้ภายนอกจะสังเกตเห็นว่า จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และแกะยังไม่ออกเลยนะเห็นไหมแน่นมากนะครับอันนี้คือสำหรับใครที่ เน้นนะครับใช้ภายนอกนะการชื้นการความร้อนการเชื้อราได้ดีก็คือตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะลองเทสนะการใช้กับไม้เนื้ออ่อนและไม้เนื้อแข็งนะครับโดยผมใช้กาวเป็นกาวลาเท็กซ์ของ Elmer's นะครับซึ่งเป็นตัวที่ใช้สำหรับงานไม้โดยเฉพาะเลยก็เป็นสูตรใช้ภายในนะ ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทาไม้เนื้ออ่อนกับไม้เนื้อแดงติดกันด้วยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันดูในตอนท้ายนะ โอเคนะครับที่เหลือเดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้จนมันแห้งนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้เราก็ทิ้งไว้จนแห้งแล้วนะครับก็ข้ามคืนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากาวมันจะติดได้ แน่นดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับมาดูที่ตัวไม้เนื้อแข็งก่อนนะอันนี้ผมแกะออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเนื้อไม้นะครับมีการฉีกออกเลยนะคือกาวมันติดเข้าไปซึมเข้าไปได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ นี่นะครับตอนแกะก็แกะยากมากนะครับตัวเนี้ยเห็นไหม ส่วนไม้เนื้ออ่อนนะครับอันนี้ผมพยายามแกะแล้วแต่แกะไม่ออกนะติดแน่นมากนะครับ ประมาณนี้สำหรับความแน่นนะ ใช้ได้ทั้งไม้เนื้ออ่อนและไม้เนื้อแข็งนะครับอันนี้ไม้เนื้อแข็งที่ผมทาให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนื่องจากตัวของ Elmer's นะครับเป็นสูตรแห้งเร็วนะประมาณสามสิบนาทีก็แห้งแล้วนะครับเราก็จะมา test โดยการเพาะไม้นะคือเราจะทากาวแล้วก็ต่อไม้ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราลองมาหักดูนะครับว่ามันสามารถทำงานต่อได้ไหมหรือว่าติดแน่นได้ดีประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงโอเคครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับก็ถ้าเช็คดูนะครับกาวก็เริ่มแห้งกันแล้วนะ อันนี้คือทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวลองหักดูนะว่ามันจะติดแน่นแค่ไหน โอ้แน่นมากครับอันนี้คือแค่ครึ่งชั่วโมงนะ ก็จะเห็นได้ว่าแข็งแรงมากเดี๋ยวเราลองหักแบบจริงจังดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูนะ อ่า ก็ยังหักได้ครับแต่ให้สังเกตรอยนะครับดูเนื้อไม้ติดออกมาเลยนะ เออ ประมาณนี้นะครับสำหรับระยะเวลาการแห้งคือประมาณ สามสิบนาทีก็คือสามารถทำงานต่อได้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากให้แห้งชัวร์คือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็คือจะแบบแห้งแบบแข็งแรงเลยนะครับอันนี้ก็ยังแบบอ่อนๆอยู่เห็นไหม ครับแต่ก็สามารถทำงานต่อได้ส่วนอีกท่อนหนึ่งนะครับก็คือยังเหลือรอยต่ออยู่อันนี้เราจะลองทิ้งไว้สักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่าข้ามคืนไปเลยแล้วเดี๋ยวเราลองมาหักกันดูนะครับว่ามันจะหักจากรอยต่อของกาวหรือเปล่านะครับหรือว่าไม้จะหักก่อนเดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองหักดูนะครับนี่คือรอยต่อของกาวนะ โอ้แข็งแรงมากครับ นี่นะฮะ ต้องบอกว่าติดแน่นมาก จะเห็นได้ว่าเนื้อกาวค่อนข้างจะติดแน่นแข็งมากครับที่หักออกมานี่จะเป็นพวก เนื้อไม้ทั้งนั้นเลยนะเห็นไหมนะครับดูช่วงนี้นะครับตัวนี้ก็เศษไม้ติดออกเลย นี่นะครับ ซึ่งติดได้แน่นมากๆนะครับโดยสรุปตัวกาว Elmer's ก็มีสามแบบให้เลือกนะครับก็จะมีเป็นกาวอเนกประสงค์สำหรับใช้งานทั่วไปภายในบ้านนะครับคือเป็นกาวเนื้อครีมสีขาวนั่นเลยกาวลาเท็กซ์สีขาวส่วนต่อมาก็เป็นงานไม้เฉพาะเลยสำหรับใช้งานไม้ทั่วไปนะครับงานภายในนะก็ได้ตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งได้หมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้แห้งเร็วมากๆแห้งภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นนะส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นกาวสำหรับทาไม้ใช้ภายนอกนะตัวนี้ก็การเชื้อราป้องกันความชื้นทนความร้อนได้ดีมากๆสามารถทำได้ดีครับหรือว่าใครจะเอาไปใช้ภายในได้นะแต่ราคาก็จะแพงกว่าทั้งสองตัวนี้แล้วก็มีหลากหลายขนาดให้เลือกกันถ้าเทียบเป็นมิลลิลิตรก็ถ้าสี่ออนซ์ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดมิลลิลิตรนะถ้าตัวแปดออนซ์ก็จะอยู่ที่สองร้อยสามสิบหกมิลลิลิตรส่วนตัวสิบหกก็อยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบสามส่วนตัวสามสิบสองออนซ์ก็อยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบหกมิลลิลิตรนะครับส่วนตัวนี้ตัวแกลลอนครับใหญ่สุดก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดออนซ์ก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้ามิลลิลิตรนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ iToolMart ได้เลยนะ